ก็ท่านบอกเรื่องสวดมนต์ไปเองไม่จนก็บอกแล้วล่ะ
สวดมนต์แล้วไม่จน
ใช่
สวดมนต์จะเสกเงินมาได้ไงหลวงตา
<laughs> ความรู้สึกก็บอกแล้วจะไปทำอะไรอย่างหลวงตาทำธุรกิจเนี่ยสวดมนต์น่ะ มันก็อยู่ในนั้นในบทสวดมนต์เพราะท่านเคยมา เคยเคยก่อนเราแล้ว เราเพียงแต่เอาจิตเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็อธิษฐานเรื่องราวทั้งหมดออกมาดิ ไม่เห็นมี ซับซ้อนอะไรเลย
แสดงว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม สวดมนต์นี่มีประโยชน์หมด
ถูก
กับทุกอาชีพ
ถูก
ทุกเพศทุกวัย
ถูก ขนาดเด็กมาเรียนหนังสือมันยังมันยังรู้เลย มันนึกถึงหลวงพ่อตรงไหนถูก มันก็ความรู้สึกมันก็ขีดไปเลย นึกถึงท่านก่อนนะ แล้วก็ขีด
เพราะคนที่จะนึกถึงหลวงปู่ได้ต้องมีสติแหละ
ถูก จิตเราอยู่กับท่านอ่ะถูกผิดท่านไม่รู้ได้ไงหรอก จิตเราอยู่บทสวดน่ะถูกผิดท่านไม่รู้ได้ยังไงหรอก ไม่เห็นคิดยากเลย
ท่านรู้ ท่านหลวงตาเคยบอกว่าท่านรู้เรื่องเราทุกเรื่อง
ใช่
รู้จักเรามากเลย
โอ้รู้ทุกคนนะในโลกนี้พอท่านจะจะ ท่านจะเป็นพระเจ้าไงท่านไม่รู้ได้ไง
แล้วบางอย่างที่เราตัดสินใจเองไม่ได้เราฝากเราเราอธิษฐานให้ท่านช่วยได้ไหม
มองภาพท่าน บ่อยๆสวดบ่อยๆ เอาความรู้สึกนั้นในการตัดสินใจเรื่องราวของชีวิต
เอาความรู้สึกตัดสิน
ใช่มองภาพท่านน่ะจิตอยู่ที่ท่าน ใช้ตาเป็นประโยชน์
แต่ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรต้องนึกถึงหลวงปู่ก่อน
ถูก สวดมนต์ก่อน ใคร่ครวญในสิ่งที่เราทำก่อน หลวงปู่ ไม่ถึงกับรวยนะบางคนเอาแค่ มี มีใช้ก็แล้วกัน แต่บางคนบอกหลวงปู่ประมาณนี้นะอะไรเนี้ย แล้วแต่ ประมาณในตัวเองอะ เข้าใจไหม เวลาสวดนะ ประมาณในตัวเองนะ ไม่ใช่สวดมนต์หลวงปู่พันล้านนะหลวงปู่อะไรเนี่ย
เยอะไปเหรอ
มัน มันข้ามกระโดด มันข้ามกระโดด ใช่ไหม มันมากเกินไป
เอาพอดีพอดี
มันเอาพอดีหมายถึงเขาพอดีช่วงเนี้ย แต่พรุ่งนี้มันอาจจะมากกว่านี้คือมันพอดีอ่ะ ใช่ไหมความพอดีในช่วงนี้กับความพอดีอีกสิบปีมันไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราทำทางทางโลกทางธรรมไปเรื่อยๆ ใช่ไหมล่ะ มันก็เพิ่มขึ้นไปเราสวดมนต์มันก็เพิ่ม ธุรกิจเราก็เพิ่ม งานเราก็เพิ่ม อะไรอะไรเราก็เพิ่มใช่ไหมล่ะ มันจะ อยู่อย่างเก่าได้ยังไงอ่ะ
อืม เพราะว่าทุกครั้ง
ความรู้เราฝึกไปทุกวันเนี่ยมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆมันไม่อยู่อย่างเก่าแล้ว
ค่ะ
อายุก็มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนร่างใหม่